มาเล่นเกมกระต่ายหมายจันทร์นี่ว่ะหรือว่าเกมอะไรอ่ะ Fortune Rabbit นะฮะ Rabbit แต่ผมไม่บิดแน่นอนเลยวันนี้เอามา สองพันห้าร้อย นะฮะ สองพันห้าร้อย มาม่าปลากระป๋องนะฮะเราจะเริ่มมาที่เป็นอะไรดีทุกคนเอาสักเอ่อสามสิบก่อนละกันนะฮะมา โอเคเอาสี่สิบเอาห้าสิบเลยค่อยๆไหลไปฮะมาขอไหลทีละสิบหมุนแล้วกันนะฮะไป ตามสเต็ปเด็กแนวเรานะฮะไปก่อนเลยสิบหมุนหมับเขาให้มาก่อน ยังไงสวยโอ้ยมาถึงก็เอาเลยเหรอมาถึงก็ให้เลยเหรอ สั่งเซให้ให้ baby I'm a rockstar ไปฮะไหลต่อกันไป อุ้ยสวยไปอีก มาเซมาเซ อาริกาโตโกไซมาแล้วจะลวดไหลไปก่อนเบาๆนะฮะเปิดโบเล็กน้อยถึงปานกลางโบโบ แล้วยังไงปิดโบดอกนี้มาแน่ มาแน่มาแน่สวยอุ้ย วันนี้นะฮะกระต่ายมันเข้าไวแฮะเออ ยังอ่ะ หมับเขาให้โอ้โหคุณเล็กคุณน้อยเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนนะฮะ ฮอปสวยไปต่อ อย่างนั้นนะอย่างนั้นนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ดอกนี้ไม่ไหลนะฮะดูดิมันจะให้เราเท่าไหร่ ตอนนี้มันเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วโอ้โห เอาดีให้น้อยอ่ะ ให้น้อยจังอ่ะ ดอกสุดท้ายฮะ กระต่ายสวยโอ้โหบอกให้น้อยไม่ได้แล้วมันมาให้พอพับพับพับมาหกพันห้าฮะหก หกพันห้าดอกนี้บอกเลยไม่ต้องกินมาม่าปลากระป๋องอีกต่อไปนะฮะเออผมจะไปกินบุฟเฟ่นะฮะเออมา บุฟเฟ่ที่อ่างเออที่ไหนนะฮะให้ไปทายกันดูอุ้ยหมื่นมาแล้วฮะ เอออ่างที่ไหนมีบุฟเฟ่ผมไปนะฮะเออไม่ได้ไปเที่ยวนะฮะแต่แบบออกลูกหิวอ่ะ <laughs> ไปฮะ มาโอ้โหพอขึ้นเบ็ดร้อยแล้ว วัดเอาหน่อยเร็ว ไปฮะไหลต่อใส่ต่อกันไปมาแล้วจะหลวดไหลไปก่อนเบาๆฮะเปิดโบหน่อยเปิดโบเร่งมันหน่อยฮะแล้วแครอทแครอทแครอทสวยมะโบเออเหรียญไหลฮะโบเหรียญไหลต่อ เริ่มเริ่มไม่ใช่แล้วนี่นี่ว่าแกเริ่มไม่ใช่แล้วขอกลับมาสักเออเบ็ดเออเจ็ดสิบละกันมา ไปฮะไหลนอกไปอีกเช่นเคย ฮึบ สวย ปิดโบหน่อยโอ้โหวายไม่ได้ใช้อ่ะ โอ้โหอะไรวะหรือว่าต้องไปห้าสิบวะเอามาห้าสิบอีกสักดอกแล้วกันนะฮะไหลนอกล้างไก่ล้างเกลือไปก่อนนะฮะมันต้องเข้าบ้างแหละผมว่า โอ้ยโอ้โหจรวดอีกแล้วเบื่อเบื่อยังไงมาปะเนี่ยมาปะเนี่ยแล้วมานี่ไงเออ ต้องกลับมาเล่น bet เดิมว่ะถึงจะมานะฮะใช่ป่ะรอบแรกผมก็เล่น bet ห้าสิบถูกป่ะ เออสงสัยนะฮะมันให้แค่ bet ห้าสิบหรือเปล่าเนี่ย ตึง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 โอ้โห อีกแล้วเหรอจะไปลั่นดอกสุดท้ายให้อีกแล้วเหรอเออให้ตั้งแต่แรกๆผมก็ไม่ว่าหรอกสวยฮะมาก่อนสามพัน ไรยังไง ฮับโอเคไม่เป็นไรฮะอีกสามหมุนมา ตึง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 อ่ะสองหมุนฮะฮับฮับฮับยังไงอ่ะยังไงโอ้สองพันห้าไม่ไหลอ่ะ ฮับขอโตโต โอ้โหโตแค่นี้สามพันโอ้โหดอกเมื่อกี้ยังได้เยอะกว่านี้อีกนะฮะ มา อุ้ยมาอีกสามพันนะผมหรือว่ามันอาจจะให้เราเท่านี้วะทุกคนไม่หรอไม่หรอโอ้โหตกใจนึกว่ามาโอ้ย เอ๊ะมันไม่แบบว่า big win ไหลนอกก็เลยมันเข้าข้างในอย่างเดียวเลยฮะผมว่าอาจจะต้องเพิ่ม bet เล็กน้อยฮะขอไปสองร้อยสักกดกดมือแล้วกันอุ้ยโอ้โหเราไม่ได้อ่ะ วัยรุ่นเซ็งนะแบบเนี้ย ไหลนอกกันก่อนเฮ้บสวย ยังไงมา มาให้เชื่อใจโอ้โห เออโอ้โหแล้วคือไหลนอก เข้าให้หน่อยดิวะ เข้าให้หน่อยดิวะวัยรุ่นว้า วัยรุ่นเซ็งอ่ะมา โอ้ยอะไรเนี่ย มันให้แต่ข้างในจริงๆอ่ะทุกคนแต่ถามว่าเราได้มาแล้วไหมเราก็ได้มาแล้วนะครับ bet สี่ร้อยสักดอกไป เอาให้รู้ซึ้งพระธรรม ไปฮะ มายังไงเข้ามา เฮ้บ โอ้ไม่เข้า โอ้ผมเริ่มฉุนเฉียวข้าวเหนียวลองกองแล้ว bet พันแม่งเลย โอ้โห สองหมื่นไม่ออก นี่คือผมไม่ขออะไรมากแล้วตอนนี้คือผมอยากกลับไปเท่าเดิมฮะ คือผมอยากกลับไปเท่าเดิมฮะคุณผู้ชม มับ อะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มเริ่มนิ่งกิ้งแล้ว ผมว่านี่มันไม่ใช่แล้วฮะอาจจะต้องย้ายนี่โอ้โห จากจะมาวอต โคตรเซ็งเลยว่ะทุกคน อะไรวะ มาดิมาดิมาเออไอ้เอ้ย โอ้โหนึกว่าจะไม่มาให้แล้วว่าเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมมา ยังไงฮะ เออสวย เอาท่าไหนก็เอาไปก่อนนะดอกนี้อยากได้หมื่นคืน ฮึบ โอ้ เอาดอกเอาดอกพันพันมาได้ไหมอ่ะสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ย ฮึบ โอ้โหอีกสี่หมุนนะ โดนเล่นแล้วไงอ๋อพันหนึ่งก็ เฮ้ย อะไรเนี่ยอีกสองหมุนนะเอ้ยเกินไปละผมว่านี่เกินไปละ โอ้โหดอกสุดท้ายฮะผมว่าเราเจ๊งแน่เลยวันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอดเลยรอดเลยดอกนี้พอพอพอผมหนีแล้วฮะใครจะไปไหนก็ไปก่อนเลยผมหนีแล้วนะ